สวัสดีค่ะป้าแว่นชาแนลค่ะ วันนี้ป้าแว่นจะทำจับฉ่ายหมูสามชั้นใส่ผักรวมนะคะ วัตถุดิบของป้าแว่นก็จะมีกะหล่ำผักกาดขาว หัวผักกาด เห็ดหอมสด ขึ้นช่าย คะน้าฮ่องกงค่ะ แล้วก็เต้าหู้ปลาค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูสามชั้นที่เรามาหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเผื่อเวลาเราเอามาต้มแล้วมันจะมีความหดของมัน นั้นเราก็ตั้งน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยเพื่อทำการทอดเต้าหู้ปลาให้มีความพองและสีเหลืองสวยค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทำการทอดตัวเต้าหู้เลยค่ะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่เต้าหู้ปลาลงไปทอด เพื่อให้มันมีความฟูและก็สีเหลืองสวยตามที่เราต้องการเลยค่ะ เมื่อเราทอดเสร็จได้สีตามที่เราพอใจก็ตักใส่ภาชนะรองที่มีกระดาษรองซับน้ำมันนะคะ จากนั้นเทน้ำมันออกให้เหลือเพียงเล็กน้อย แล้วก็ค่อยเจียวกระเทียมที่เราทำการสับไว้แล้วนะคะ เพื่อให้เขามีความหอมชูกลิ่นขึ้นมา จากนั้นก็เอากระเทียมลงไปผัดค่ะ เราจะไม่ได้ทำจนถึงกับกรอบเหลืองนะคะ แต่จะมีความหอมขึ้นมาแล้วก็มีสีเหลืองนวลนิดเล็กน้อย หลังจากสีกระเทียมได้และกลิ่นกระเทียมได้ เราก็จะเอาหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดค่ะ เราจะผัดให้ตัวสามชั้นนั้นเขามีความตึงหรือแข็งขึ้นนะคะ เมื่อผัดได้ที่แล้ว สีเหลืองพอสมควรที่เราต้องการแล้ว เราก็จะนำผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปทำการผัดเพื่อทำให้ผักเหล่านั้นสลดผัดที่เราเตรียมจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ เพราะว่าเผื่อเราตุ๋นไปถ้าเป็นชิ้นเล็ก มันจะทำให้ผักเละหมดจะไม่น่าทานค่ะ น้ำจะขุ่น เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดให้เขาสลบค่ะ ผัดให้เขาสลดค่ะ ผักเขาจะมีความไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ ถ้าเราเอามาผัดอย่างนี้ เขาจะมีความนุ่มและผักก็จะไม่เละค่ะ ชิ้นไหนใหญ่หน่อยแล้วก็หั่นลงอีกนิดนึง หลังจากที่เราผัดผักเหล่านี้เราใส่ผักเข้าไปแล้ว ผัดให้เข้ากันแล้วนะคะ ถ้ากระทะเราเล็กเราก็ต้องใส่ทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆผัด พอผัดไปแล้วเขาก็จะมีน้ำของผักออกมานะคะ ตอนนี้เราผัดใหม่ๆก็ยังคงจะไม่มี เดี๋ยวสักพักก็จะมีน้ำผักออกมา หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสโดยใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ในการปรุงชั้นแรกเราอย่าเพิ่งปรุง ปรุงเยอะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมตามหลัง แล้วก็ซอสแม็กกี้ฝาเขียว ตัวนี้ใส่เพื่อชูกลิ่นให้มันหอม แต่อย่าใส่เยอะ เพราะว่าตัวซอสฝาเขียวนี้ มันจะทำให้น้ำมันมีรสเปรี้ยวได้ค่ะ ถ้าใส่เยอะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ พริกไทยป่นค่ะ เมื่อเราใส่แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยผงรสดีเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าผักสดเหล่านี้เขาจะมีความหวานความอร่อยของเขาอยู่แล้วนะคะ เราใส่ เป็นความชอบของเรานะคะ ใส่แล้วแต่ความชอบนะคะ คืออาหารประเภทอย่างนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะคะ อย่างป้าแว่นเนี่ยไม่ได้ชอบหวานจากน้ำตาล จะชอบความหวานจากผักป้าแว่นก็
เมื่อเราผัดได้จนเขา
จะใส่ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
สลดแล้วหมดแล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนถ่ายภาชนะ
หลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนถ่ายภาชนะ
เราก็จะใส่ในหม้อแล้วก็เพิ่มน้ำ
เปลี่ยนมาใส่หม้อเพื่อเติมน้ำ
เติมน้ำลงไปค่ะ เพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการ
เพื่อตุ๋นผักให้เขานุ่มนะคะ
ตุ๋น
เราก็จะใส่น้ำ
ระยะหนึ่งค่ะควรจะเพิ่มน้ำเพิ่มเข้าไป
จนกว่าเราจะพอใจนะคะ
พอประมาณนะคะ
ถ้าใส่เยอะ บางคนชอบซดน้ำก็ใส่เยอะ แต่ถ้าคนที่ชอบ ไม่ได้ชอบน้ำเยอะก็ใส่ตามที่เราต้องการนะคะ สีสันหากเราต้องการสีที่มีความเข้มขึ้นก็ให้เพิ่มซีอิ๊วดำค่ะ แต่ถ้าใครชอบสีที่เป็นของธรรมชาติมันก็ไม่ต้องเพิ่มนะคะ เราใส่น้ำเข้าไปจนพอใจแล้ว เราก็เติมทุกอย่างลงไปแล้วก็ปิดฝาเพื่อให้เขาเดือดนะคะ เมื่อเขาเดือดแล้วเราก็มาตักน้ำชิมรสอีกรอบหนึ่ง หากเราชิมแล้วเราพอใจในรสชาติก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเรายังไม่พอใจอย่างของป้าแว่นทำวันนี้รู้สึกว่ามันยังจืดไป ป้าแว่นก็จะเพิ่มเป็นตัวเกลือนะคะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปอีกเล็กน้อย หลังจากนั้นคนเสร็จแล้วก็พอเราชิมอีกรอบหนึ่ง ถูกใจเรา แล้วเราพอใจนะคะ เราก็จะทำการปิดฝา ปล่อยให้เดือดอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ จับฉ่ายยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ